ด่วนโมเดลเปลี่ยนแล้วพายุบัวลอยเข้าใกล้ไทย รับมือฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้ ห้าสิบสาม จังหวัดแนวร่องมรสุม ฝนถล่มทลายพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงอยากจะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก จากแนวร่องมรสุมที่ค่อยๆเลื่อนขยับลงมา หลังจากที่ด้านของพายุรากาซาที่ได้อ่อนกำลังลง และมีพายุบัวลอยที่ก่อตัวบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ เราจะเห็นในด้านของพายุที่อยู่บริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ในขณะนี้ คือในด้านของพายุใต้ฝุ่นบัวลอยกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อย และนะครับก่อนหน้านี้ที่ให้ด้านของโมเดลพายุโชว์การเคลื่อนตัวของพายุบัวลอย เคลื่อนตัวขึ้นสูงนะครับ ระหว่างบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน และประเทศจีนทางตอนใต้ ล่าสุดหลังจากพายุเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นจะขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งเส้นทางเคลื่อนตัวต่ำลงอีกนะครับหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมาสลายตัวบริเวณพื้นที่สปป.ลาวต่อไป และอาจจะมีผลกระทบกับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในด้านของการดึงร่องมรสุมให้ขยับต่ำ รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น และในด้านของเส้นทางเดินของพายุเข้าสู่แนวร่องมรสุม ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ใกล้กับรัศมีของพายุมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับโดยภาพรวมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและตอนล่าง ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะได้รับอิทธิพลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากฝั่งตะวันตก รวมถึงในด้านของแนวร่องมรสุมที่จะมีกำลังแรงทำให้คลื่นลมแรงขึ้นในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ หรือเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแต่ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยหรือไม่ แต่แนวโน้มเคลื่อนตัวต่ำลงจริงนะครับ แต่ยังไม่มีทิศทางเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ต้องรอดูในด้านของโมเดลอัปเดตกันอีกทีนะครับ ต่อไปจะพามาดูในด้านของการอัปเดตโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาล หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ในด้านของการอัปเดตเส้นทางแนวร่องมรสุมในช่วงเช้าของวันนี้ แนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงอีสานทางตอนกลางนะครับ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายแนวร่องมรสุมก็จะค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆ จากพาดผ่านภาคเหนือก็จะขยับลงมาภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างนะครับ จะค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆในวันนี้ จะมาสุดที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่าง ในบริเวณพื้นที่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน โยงมาที่บริเวณพื้นที่พายุใต้ฝุ่นบัวลอยในขณะนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวร่องที่โยงลงมาเรื่อยๆนะครับ จากที่ดูโมเดล ดังนั้นนะครับในด้านของแนวร่องมรสุมที่ขยับลงมาตามแนวการเคลื่อนตัวของพายุ ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่แนวร่องมรสุมมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะครับ ในวันนี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง ระนอง พังงา เชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญนะครับ ก็เป็นพื้นที่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน ก็จะมีฝนตกหนักมาก และพื้นที่ใกล้กับร่องมรสุมจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนพายุลากาซา ก็สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ในด้านของพายุใต้ฝุ่นบัวลอยในขณะนี้ ที่กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือ เดี๋ยวกรมอุตุนิยมวิทยาน่าจะออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุบัวลอยต่อไปนะครับ ดังนั้นนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินมีฝนตกต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง จะมีฝนตกหนักเข้ามาเป็นบางช่วงนะครับ ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าเลยนะครับ พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกกันยายน ฝนในบริเวณพื้นที่เชียงใหม่ สี่จุดสี่ ขุนยวม ห้าจุดหก งาว สี่ ปัว เก้าจุดหก อุตรดิตถ์ หนึ่งจุดห้า พิษณุโลก สามจุดหนึ่ง หล่มสัก สี่จุดสี่ ขอนแก่น หนึ่งจุดเจ็ด เลย สี่จุดหก โพธิ์ชัย ห้าจุดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร เก้าจุดแปด พระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดสาม สระแก้ว สี่ ระยอง หนึ่งจุดเจ็ด จันทบุรี หกจุดแปด สุรินทร์ สามจุดหนึ่ง อุบลราชธานี สองจุดห้า ศรีสะเกษ สาม โพธิ์ชัย สามจุดห้า ขอนแก่น หนึ่งจุดแปด มุกดาหาร สามจุดหนึ่ง บ้านธาตุ ศูนย์จุดห้า อุดรธานี หนึ่ง ท่าแขก หนึ่ง สิบห้านาฬิกายี่สิบหกกันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ขุนยวม ห้าจุดหนึ่ง เชียงใหม่ หนึ่งจุดแปด งาว สามจุดหก อมก๋อย สิบ อุตรดิตถ์ เจ็ด พิษณุโลก สิบสองจุดหนึ่ง นครสวรรค์ หนึ่งจุดสาม วิเชียรบุรี สิบสองจุดหนึ่ง นครราชสีมา เจ็ดจุดหนึ่ง สุรินทร์ แปด สระแก้ว เจ็ดจุดสาม จันทบุรี เจ็ด กรุงเทพมหานคร สาม พระนครศรีอยุธยา สอง ทองผาภูมิ หกจุดห้า อุ้มผาง ห้าจุดแปด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เชียงราย พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ กับจะมีลมแรง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละเจ็ดสิบ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ